พูดพร้อมกัน 1 2 3 Natural avocado
Natural avocado
oil
oil
Oil ได้แต่ว่าอะโวคาโดมันไม่ได้
Oil
อ๋อ
อะโวคาโด
อะโวคาโด
ไม่ ดู
อะโวคาโด
ไม่ใช
อ่ะดูมือดูมือตั้งใจฟังคุณครูค่ะ
่
ทุกคน
<laughs> อะโวคาโด
โบคาโด
อะโวคาโด
Avocado
อะโวคาโด
อะโวคาโด
Avocado
แล้วก็แบบบิดขึ้นมานิดนึงอะ
oil
อะโวคาโด
เด อะโวคาโด
Avocado
อะโวคา
อะโวคาโด
Avocado
ไม่โด
oil
คาโด
โด
อะโวคาโด
อะโวคาโดโด
เฮโด
อะโวคาโด
Avocado เฮโดลาเฮโดลาเฮโดลาเฮโดดาอาราอาราอารา
คือมันยากเกินอ่ะ
จริง
ผิดคลาสแล้วล่ะค่ะ
ผิดคัน
อ่ะต่อไปค่ะภาษาไทยค่ะ
สำเนียงแบบ
มา
ตายแล้ว
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยพูด
มา เริ่ม
พูด
มาใครเริ่ม
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ใครเป็นครู
ไอคิว
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยพูดเร็วๆค่ะ
นี่มีไหมเอาให้พี่จุ๋มพูดก่อนนะมา
อ่ะยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินน้ำไย
เร็วๆ
น้ำลายยายเอ้ย เอาไหมเอาไหม
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายใหญ่ย้อย
อ่ะโมเดลเร็ว
ยายกินลำไย น้ำลายยาย
ช้า
เร็ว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 
ไหล เอาไม่รู้มันจำไม่ได้
ช้า
ยายกินลำไย
คุณนายนะ
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ทางบ้านเมื่อยปากแล้ว
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ขอดูตะกร้า
เอาไปหนึ่ง
อ๋อหนูเอง
ขอโทษนะเอาไปหนึ่ง
ขอโทษนะ ยังไม่ผ่านค่ะ
แป๊บหนึ่งขอเปลี่ยนของพี่คิวทั้งหมดลบ3ค่ะ
มันเป็น
เอา
ได้เลย
บำรุงผิวอะแม่แบบผิวหน้าแต่มันจะหมดอายุ โอเค จบยังบีไนท์
เอา หมดทั้งขายเลยไปเออ
ซื้อเหอะแต่ถูกจริง
ซื้อได้ยัง
อุ้ยหอมหอมจริง
บีไนท์
Natural avocado oil
อ่ะต่อ
Natural
อีกละ
avocado oil
Natural avocado oil oil
โอโย ออย
Natural avocado oil
ไม่คือทุกคนเริ่มแบบเนี้ย
oil
ออย
Oil
เพราะเราไม่ถูกฝึกให้ห่อลิ้นพี่ปู
ออย
ไม่อย่างแรกก็คือ
Natural avocado oil
อยากบอกมากเลยอ่ะอย่าเติม R ในทุกคำขอร้องเถอะ
เติมยังไงอะ
มัน เติม R คือเติม R เข้าไปอ่ะ
พี่จิวเติม R ตอนไหนอะ
เติมตอนไหนเออจริง
ไม่ ป้าบุ๋มเติมทุก
ไหน
oil
คำเลยค่ะ
oil
เช่น
Natural avocado oil
อ่ะพี่บุ๋มพูดดิ
Natural avocado oil
เนี่ย
อ๋อมีรอเรือใช่ไหมเอาร้อยเหรอ
Natural avocado oil อ่านไม่เติมละลิ้นไม่กระดกเลย
ตัว R
Natural avocado oil
Natural avocado oil
oil
ออย ออย
โอ้ยเอาเหอะ
ออย
โอ้ยท้อ
พอเลิก
โมเดลเก่งมากลูก
เนาะ
ขายโรงเรียน1,400แล้วขายเด้อคน1,400
หน่อยอ่ะ
มาแล้วนะ
เว้ยมาแล้วตัวสีนี้มาแล้วโมเดลตัวนี้มาแล้วอ่ะบอกหน่อยหอมยังไง
ว้าย
อันนี้เหรอ
ดมปุ๊บอ่ะ
Natural Avocado Oil
ของสีชมพู
สีชมพูใช่แต่อันนี้
คิวอยู่ปะนึงดิ
สีเนี่ย
เขาบอกว่า
ฮัลโหล
ทางบ้านเมื่อยปากแล้วลูก
จ้า ว่าไงจ๊ะ
ผูก
คิวอันเนี้ยหอมเวลาใช่เวลาพี่ทาไปแล้ว
มาแล้วใช่ไหมฮะ ทุกคนกลิ่นนี้คล้ายกับเขาเคลมมานะ
No right
พีช
คล้ายกับ
พีช
Baccarat Rouge 540 ซึ่งเป็นน้ำหอม
น้องเบลเก่งมากบอก
เขาบอกว่าเป็นน้ำหอมผีบอกเนาะตัวเนี้ยใครรู้จัก540 Baccarat Rouge ก็คือ Maison Francis Kurkdjian
โอ้นี่พีชอันนี้พีช
ตัวนั้นนะคะมันจะเป็นน้ำหอมผีบอกที่ติดทุกวันทุกคืนซึ่งไอคิวใช้
ยาว
อันนี้พีชอันนี้พีช
อยู่ขวด อันนั้นไม่ได้ซื้อเองนะเพื่อนซื้อให้ขวดละ10,000 กว่าบาทไม่กล้าซื้อเองตัวนี้มี feel กลิ่นคล้ายๆได้กลิ่นไอของ Baccarat 540 กดได้เลยเมื่อกี้ตะกร้าหมดลูกค้าเพิ่มให้แล้วตัวนี้ตัวแบบฮอตฮิตมากๆมันให้อารมณ์นั้น
หมดไปแล้ว
แต่มันไม่ได้แบบเหมือนเป๊ะหรือคล้ายเป๊ะแต่ว่า
พี่ปูทำไมอันนี้มันราคาขึ้นเหรอ
feeling มัน 540 แบบ
ให้งั้น
แพง luxu กดได้เลย
ทำไมหนูถึง
มาแล้วเนี่ยกลิ่นนี้เอาเลยทุกคน
เป๊ะ feeling ได้
ไปจุ่มจะไปซื้อเหมือนกัน
อ๋อไม่ถูกแล้ว
ปักหมุดให้อยู่เนาะฮะใช่ไหมปักหมุดอยู่กดมาแล้วกว่าลูกค้าจะเติมของตัวนี้เป็นกลิ่นขายดีมากเอา
อันนี้โอเค
off stock ไวมากกดได้เลยนะ
คือแบบ
กลิ่นนี้นะชื่อว่าที่ปักหมุดก็คือ ลิ้นจี and Rose เนาะ
แนะนำคู่นี้เลยค่ะ
คู่นี้เลยตัวนี้เขาจะเป็น body lotion นะติดทนด้วยเนี่ยที่เราทากันแล้วก็
Natural avocado oil
บำรุงดีมากนะคะเพราะว่าเขามี ส่วนผสมของ rosehip ต่างๆ
อันนี้มาด้วยกันนะเป็นคู่
ใช่ แล้วที่แบบนั้นตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันแบบ luxu ขึ้นมาหน่อยเนื้อเขาจะมี shimmer แบบนี้
ใช่
นึกออกไหมฮะ
ตาย
คือจะเป็นสูตรแบบ luxury ขึ้นมาหน่อยเนาะไม่ได้ทั่วๆคู่ละเท่าไหร่คะจับไอ้นี่แล้วโมเดลมาเข้ากล้องกับพี่คิวด้วยดิ
คู่ละเท่าไหร่คะ
ถ้าดูแบบเนี้ยมันจะมีแบบ
อ่ะ
shimmer
ใช่
เนี่ยดูข้างๆอ่ะ
228 บาท
มันมี shimmer อยู่เนาะ
228 บาทนะคะตัวนี้
เอาผ้าห่มออกได้ปะ แต่มันสวยอ่ะเก็บไว้
เนี่ยเขาบอกเลยตัว shimmering เนี่ยเขาบอกว่าเป็น pale อ่านว่าอะไร pale light texture หรอ
ไหน
เนี่ยตัวเล็กๆนะ
หอมมากอีเนี้ย
Paralyzed texture
เหลือไม่ถึงนี่ครับ
pale light texture คือเขาบอกว่าให้ feeling luxu ขณะอาบน้ำอ๋อด้วยเนื้อสัมผัสผสมผง
Pure Rice texture
อืม
ไข่มุกซึ่งช่วยผลัดเซลล์ผิวชั้นนอกพร้อมเผยผิว glow พี่บุ๋ม
อืม
ตัวนี้ไม่ใช่ shimmer แต่เป็นผงไข่มุก
เออ
เลิศ
อ๋อแป๊บหนึ่งนะ
Pearl เข้าใจเรื่องละอ่ะกดได้เลยตัวนี้มาแล้วก
ทั้งสองอันมี shimmer เลยสองอันก็มี
ดเพิ่มไปเลยตัวนี้
shimmer เหมือนกัน
ใช่
พี่อะชอบสองกลิ่นแต่พี่กดกลิ่น
อืม อ่ะแบบ
สีชมพู
ใช่เพราะสีชมพูอ่ะเขาคล้ายน้ำหอมกับตัวที่เป็น MFK 540 Baccarat Rouge เนาะ
นี้วางไว้ตรงนี้นะ นี่ออกก่อน อันนี้ออกก่อนได้ไหมคะ เนาะ
ถ้าใครรู้จักจะรู้ว่าน้ำหอมตัวนี้แพงมากแล้วในสนามบินไม่มีขายด้วยนอยอ่ะ
พอขี้มันแล้วนะ
ต้องซื้อแพงๆที่พารากอนเท่านั้น
อ่า
แพงมากตัวนี้กด
อ่ะวางให้
สีเขียวกับสีนี้อันไหน
เชียร์
มันหอมแพงเลยอ่ะ
หอมกว่ากันคะหอมคนละแบบ
อันนี้หอมแพงคนละแบบ
ใช่คนละแบบ
ใช่หอมเหมือน
หรูหราอันนี้
สดชื่นแบบ
สดชื่น
อืมใช่
เนาะ
ทุกอย่างแบบ
มีความสดชื่นอยู่ในตัวมีความหรูเหมือนกันแต่สดชื่นกว่า
หลับสบายอันเนี้ย
แต่สองอันนะกินแพง
อันนี้
กลิ่นแต่แพงทั้งคู่
เออ
แล้วมันมีความแบบเซ็กซี่หน่อยๆปะ
คิวชอบสีไหนเขาบอก
ชมพูแน่นอน
อันนี้สไตล์ AQ
แต่จริงๆหนูชอบสีเขียว แต่ให้หนูรู้สึกว่าความคุ้มอ่ะอันนี้มันก็มี feeling
ใช่ไหมมันคุ้มเหมือนน้ำหอมนะ
มันมี feeling เอ็มมันมี feeling น้ำหอมหัวหมื่น
แต่ถ้าความคุ้มแล้วเคยใช้บ่อยๆแกลลอนเขียว
เออ ใช่
นี่
จริงได้เพราะ
อัน
มันต้องใช้อยู่แล้วอันเนี้ย
นี้คุ้มสุด
ใช่
หารเฉลี่ยออกมาแล้วเหลือแบบถูกมาก
ไปซื้อหัวปั๊มมาใส่ก็ได้นะถ้ามัน
ใช่
เก่ง
เอางี้ถ้าใครอยากลอง
ดู 2,800 เลยนะมิลลิลิตร
ถ้าใครอยากลองน้ำหอมขวดละ10,000 บาท
รองเท้า
ลองอันก่อน feeling มันน้ำหอมขวดละหมื่นจริงๆเธอ แต่ถ้าชอบจริงๆอันนี้หอม
อันนั้นก็หอมเหมือนกัน
เอียนี้แอบหอมกว่า
นี่มี shimmer สองอันนะคะ สีเขียว
อันนี้เป็น QC
กับสีชมพู
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ เร็ว
กดอันนี้เพราะว่าอะไรป้ะมันคล้าย MFK 540 มันแพง
พูดหน่อย เขากำลังฮิตเพลงชื่อเนี้ย ช่วย support
ช่วย support ผู้หญิง
อ๋อฉีด
แล้ว
คนนี้ได้ไหมคะ
แล้ว
ใช่แล้วมันประเด็นคือมันโซเอาแล้วลูกค้าเติมให้หลังบ้านมันหายาก
เออ จริง
กดอันนี้ไปลองใช้ก่อนอันดับแรก
โมเดลชอบสีไหนเขาถาม
ชอบสีชมพูค่ะ
ใช่มันแพงไง
อุ้ยเห็นไหม
เขาขายดีนะเป็น
จริง เมื่อกี้มันหมด
500 คู่แล้วนะ
เมื่อกี้ตะกร้าหมดก
จริงๆ
มาแบบนี้นะ
ว่า ทีมหลังบ้านจะโทรไปขอลูกค้าให้เติม
ด้วยกัน
ราคาเรียก้าคือได้เซ็ตคู่แบบนี้ในราคาเท่าไหร่198 บาท
ใช่
198 บาท
128เอง
ฮะ
128เองเอ้ย 228
หนูได้ 198
198 บาทเธอ
หาร 2เท่ากับ99 บาทต่อขวดเท่านั้น
แล้วตัว B Night ตัวเนี้ยไม่ใช่น้ำยาน้ำทั่วไป แต่เขามีผสมผงไข่มุกนะจะช่วยผลัดเซลล์ผิวชั้นนอกด้วย
ใช่